สวัสดีวันแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์ให้ 3 คู่เหมือนเช่นเคยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับ เป็นรายการคาราบาวคัพอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ลงเตะเวลาตี 3โดยเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮาก มาด้วยฟอร์มที่ดีอยู่แล้ว ซึ่งผลงานของทีมในเกมที่แล้วของพวกเขานั้น ก็เป็นการเอาชนะเรดดิ้งมาได้อีก ซึ่งก็ทำให้ผลงานของทีม 2 เกมหลังสุดของพวกเขานั้น เป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมด ความพร้อมของทีมนั้นล่าสุดจะเสียตัวเก่งอย่างคริสเตียนอีริกเซนที่บาดเจ็บไป ทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ภายใต้การทำทีมของสตีฟคูเปอร์ยกที่ 2 นี้ยังไงก็ต้องเน้นเต็มที่ เพราะตามหลังอยู่ 3 ประตูด้วยกันในเวลานี้ แม้ว่าผลงานในช่วงพักหลังนั้น ผลงานของทีมจะกระเตื้องขึ้นมาก็ตามที แต่การเจอกับยูไนเต็ดชั่วโมงนี้เป็นงานที่ยากอยู่แล้ว ยูไนเต็ดเปลี่ยนทีมเยอะเป็นทุนเดิม แต่ศักยภาพยังเหนือกว่ามาก เกมนี้น่าจะลุ้นเบียดไปได้ ขอให้ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ไปต่อกันคู่ที่ 2 ครับ ลาลีกาสเปน เรอัลเบติสเปิดบ้านพบกับบาร์เซโลนา ลงเตะเวลาตี 3โดยเจ้าบ้านเรอัลเบติสภายใต้การทำทีมของมานูเอล เปเลกรินี พาทีมคืนฟอร์มเก่งมาได้ในเกมที่แล้วด้วยการเอาชนะเกตาเฟ่มาได้ ซึ่งก็ทำให้เป็นการเก็บชัยมาได้หนแรกในรอบ 4 เกมเลย และเกมนี้เจอของหนักอย่างบาร์เซโลนาภายใต้การทำทีมของชาบี ยังคงเดินหน้าพาทีมสานต่อผลงานที่ดีมาได้อย่างต่อเนื่อง ผลงานในเกมที่แล้วของพวกเขานั้น ก็เป็นการเอาชนะคิโรนามาได้อีก ซึ่งก็ทำให้ผลงานตลอด 8 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นกับทุกรายการเป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมด เกมนี้เจ้าถิ่นผลงานยังไม่นิ่ง ผมให้ไปฝั่งบาร์เซโลนาครับ และคู่ที่ 3 ของวันนี้ไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศส นองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซย์ลงเตะเวลาตี 1นอง ฟอร์มช่วงหลังในลีกเอิง ยังสามารถเล่นได้ดี แม้เสมอแบบไร้สกอร์อีกในเกมล่าสุด ทำให้เสมอรวม 4 เกมจาก 6 นัดที่ผ่านมา แม้กำชัย 2 เกมจาก 4 นัดหลัง และเกมเหย้าสามารถทำได้ดีมาโดยตลอด โอลิมปิกมาร์เซย์ฟอร์มระยะหลังในลีกเอิง ยังยอดเยี่ยมกับการโกยชัย 6 เกมติดต่อกัน ก่อนเสมอหยุดผลงานชนะรวดในเกมล่าสุด แต่ไร้พ่ายยาวนาน 8 นัดที่ผ่านมา และเกมเยือนกำลังทำได้ดีมากขึ้น แมตช์นี้ โอลิมปิกมาร์เซย์ยังแรง จะบุกมาบี้เก็บชัยจากนองได้ขอให้ไปที่โอลิมปิกมาร์เซย์ครับ มาสรุปกันอีกทีนะครับ 3 คู่วันนี้มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาร์เซโลนา และโอลิมปิกมาร์เซย์ ขอให้คืนนี้เป็นค่ำคืนที่ดีสำหรับนักลงทุน และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ